จะพาไปชมบ้านแฝดนะคะ ตอนนี้อยู่ที่หน้าร้านข้าวแกงพุงกางนะคะ ถนนบางกรวยไทรน้อยค่ะ เข้าซอยข้างๆร้านข้าวแกงพุงกางเลยค่ะ ซอยนี้ค่ะ ด้านหน้าจะเป็นแมคโครบางบัวทองนะคะ แล้วก็เป็นโลตัสบางบัวทองอยู่หัวมุมถนนกาญจนาค่ะ ด้านหลังจะเป็นการไฟฟ้าบางบัวทอง ติดกับปั๊ม PT นะคะ การไฟฟ้า ถ้ามาตามทางรถวิ่งจะเลยการไฟฟ้ามาประมาณสัก 500 เมตรนะคะ ฝั่งตรงข้ามซอยจะมีร้านวัสดุก่อสร้างค่ะ สีน้ำเงินนะคะ สีเหลืองๆก็จะเป็นร้านเหล็กลุ่งโลดนะคะ ถ้าขับเลยไปนะคะ จะเป็นนิธิเวชคลินิกค่ะ เข้าซอยนิธิเวชก็ได้นะคะ ด้านหลังจะอ้อมไปทะลุกันเป็นสี่เหลี่ยมค่ะ ซอยนี้นะคะสามารถที่จะเข้าได้เหมือนกันถ้าเลยนะคะ เดี๋ยวย้อนกลับไปนะคะ เข้าซอยหลักที่เราจะพาไปซอยนี้ค่ะ ตรงเข้าไปในซอยนะคะ ประมาณ 560 เมตรค่ะ ก็จะถึงที่ดินนะคะ เป็นบ้านเนื้อที่ 50 ตารางวานะคะ เข้าซอยจะมีร้านกาแฟพึ่งนะคะ ร้านจัดน่ารักเลยค่ะ ตรงเข้าไปนะคะ เดี๋ยวลองหันหลังมาดูอีกรอบนึง ร้านเขาจัดน่ารัก แล้วก็ร้านเล็กๆนะคะ เนื้อที่ไม่ใหญ่แต่ว่าทำดีเลย ชั้น2ก็จะมีที่นั่งรับลมด้วยนะคะ อันนี้เป็นที่นั่งนะคะ เข้าไปในซอยนะคะ จะเจออู่วันโว่อยู่ขวามือนะคะ เมื่อกี้ที่เห็นสีเทาๆ เลยไปก็จะถึงบ้านแฝดแล้วค่ะ ใกล้ค่ะ หลังนี้ค่ะ คูหาละนะคะ 2,980,000 นี่ค่ะ ถึงแล้วค่ะ จบคลิปเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวจะพาไปชมเส้นทางอื่นบ้างค่ะ